พบเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองนะครับโรงเรียนดงบังพิสัยน้ำการนุสรณ์ครับครับและในวันนี้เราจะมาทำการทดลองไฟฟ้าสถิตนะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับกับผมนายณัฐสุทธาทองครับ
ดิฉันนางสาวสุภาพรแก้วนารีค่ะ
ดิฉันนางสาวยานีปาละโคค่ะ
ดิฉันนางสาวทิพวรรณ พุ่มไพฑูรย์ค่ะ
กับผมนายชัดชัยสมจินครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองไฟฟ้าสถิตนะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง แผ่นพลาสติกใสนะคะ สอง ขนมคอนเฟกนะคะ เราจะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เส้นผมนะคะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มการทดลองเลยนะคะ อย่างแรกถูแผ่นพลาสติกกับเส้นผมนะคะ อาจจะถูแรงนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ระหว่างที่ถูนะคะ อิเล็กตรอนจากเส้นผมจะเคลื่อนย้ายไปยังแผ่นพลาสติกค่ะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ เรามาสังเกตการทดลองนะคะ นี่ค่ะ คอนเฟกจะถูกแผ่นพลาสติกดูดขึ้นไปนะคะ
ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ขนมคอนเฟกจะถูกแผ่นพลาสติกใสของเราดูดขึ้นไปนะคะ เพื่อให้มันติดกับแผ่นพลาสติกใสนะคะ นั่นก็แสดงว่าแผ่นพลาสติกใสที่ได้รับอิเล็กตรอนจากเส้นผม ซึ่งมีประจุลบ จะทำให้ขนมคอนเฟกชิ้นเล็กๆของเรานะคะ เป็นประจุบวกเพราะว่ามันเป็นแรงดึงดูดของกัน ซึ่งกันและกันนะคะ
ครับผมในการทดลองในครั้งนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในการทดลองครั้งนี้ก็สามารถนำไปทดลองที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ